สวัสดีครับพบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับในเกม LINE Rangers นะครับวันนี้ผมก็ได้กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับก็ทำงานนะ ก็ เข้าสู่วัยทำงานนะครับมันก็ต้องทำงานนะครับก็มีงานอะไรก็ต้องทำนะครับ ในส่วนของ โคโลโบ อีกไม่กี่วันก็จะ หายไปแล้วนะครับ ในส่วนของจะอันดับผมก็ได้กบดาวสามตัวนะครับอันดับห้าร้อยกว่านะครับก็ คุ้มค่ากับการที่แบบพยายามนะครับอืมก็ คุ้มมากเลยนะครับก็เปิด ตัวเปิดตัวละครได้ประมาณห้าตัวนะครับ แล้วก็ ไม่รู้นะผมมีสูตรนะครับแต่ว่า บางคนมีสูตรหรือเปล่าไม่รู้นะสูตรผมก็คือ ผมจะใส่ในส่วนของเจ็ดดาวสลับกับ ไอเจ็ดดาวสลับกับอะไรนะ คือห้าดาวไม่ใช่ห้าดาวครับ คือเจ็ดดาวสลับกับแปดดาวนะครับ เออ สูตรผลนะ สูตรสูตรสูตร เอ้ย เกม ไม่ชอบมาบ่อยพวกนี้ก็ ยัดไปเลย นี่นะครับก็ สูตรผมก็ โอ้โหอยากได้ สักตัวเถอะท่านไอซ์ หนึ่งสอง สูตรผมสองทีนะครับ เดือนนี้ขอขอสักตัวแล้วกันถึงไม่ได้คู่เทพก็ไม่เป็นไรขอแบบ แบบเออเปิดได้สักตัวนะ โอ้ไม่ได้หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอเคนะเป็น สูตรของกอนซูนะครับพี่กอนซู เจ็ดที การันตีอะไรหรือเปล่าได้หรือเปล่าก็ยังเกลือนะครับก็ ก็ ว่าค่อนข้างที่เกลือหนักมากนะครับก็ ก็ ใช้สูตรเดิมนะครับสองทีนะครับ ส่วนมากก็ สองทีมันได้ทำทำไม่ได้ก็เสียใจนะครับ โอ้โหไม่ได้ครับอือหือ คือรอบนี้แบบจุกจับ จิ๊บจับจุกจับมากนะครับคือมันไม่ได้อะทำไงอะ คือมันไม่ได้อะทำยังไงครับ ว่าอยากได้ไหมมันก็อยากได้อะแต่มันไม่ได้เลย มันท้อแล้วนะ จี เอ็ม ไม่ให้อะไรสักอย่างเลยเหรอ โอ้โห ก็ ไม่ได้ไม่เป็นไรท้อใจ แต่ผมท้อใจนะครับมันไม่ได้ เรามาอัพไอโคคิวทัศกันเลยดีกว่า วันนี้ก็เป็นวันไอคุณไอไม่ใช่ เนี่ยตัวอยู่นะ ก็ร้อยสี่สิบไปเลย จี เอ็ม นี่ใจร้ายกับผมมากเลยบอกเลยอืม เดือนนี้ไม่ให้สักตัวเลย เปิดตั้งแต่ต้นเดือน น้อยใจมากเลยกบดำก็มียี่สิบตัวแต่มันไม่ให้เลยอะ งกจริงๆ ขอระบายนะครับงกมาก คนอื่นเขาเปิดแค่ตัวเดียวสองตัว เขาก็ได้กันแล้วแต่ผมเนี่ยเปิดไปกี่ตัวคิดดูดิ กี่ตัว กี่ตัวกันผมไปเปิดไปหลายตัวนะ ใช่ว่าผมเปิดไปแค่ตัวสองตัว ก็จะหงุดหงิดเลยนะครับ สี่สิบเนาะสี่สิบตัวแล้วไอพีร้อยนี่สี่สิบละ สี่สิบดูก่อน สี่สิบ อืม สี่สิบเนาะ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยโอเค ร้อยตัว ร้อยตัวถึงนะครับ ร้อยตัว สิบสองตัว สิบสาม สิบสามตัวรวมกับอีกกี่ตัว สิบสามเนาะสิบสามรวมบวกกับเจ็ด สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ประมาณยี่สิบตัวใช่ไหม โอ้พอดีเลย พอดีก็น่าจะครบพอดีเลย สิบสามตัวสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเค ก็น่าจะครบแล้วนะถ้าคาดการไม่ผิดอะไรก็ถ้าได้ เอาแต่ว่าผมต้องเอาอัพเป็น ตัวซ้ำนะผมใช้ตัวซ้ำนะในการอัพเนี่ยตัวพวกนี้ซ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ วัสดุอุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไรพวกนี้อ๋อหนึ่งดาวไอหนึ่งดาว แต่มันเป็น ยมณีเทพเจ้าหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้า ผิดก็ ทำอะไรไม่ได้ครับก็ต้องงอแงต่อไปนะครับ จี เอ็ม ก็ไม่ได้ให้อะไรเลยนะครับก็ เสียใจครับสายเจียเสียใจนะครับแต่ก็ตามนั้นแหละครับ คนมันไม่ใช่ มันก็ไม่ได้อ่ะเออ อืม จะถูกแล้วแหละอัญมณีเทพเจ้า แล้วเดี๋ยว ถ้าว่างเดี๋ยวจะลงแบบผู้เทพใน ไอ ดี รองนะครับมีมีอยู่สอง ไอ ดี ถ้าใครสนใจก็ ไอ ดี ละผมขาย ไอ ดี ละสามร้อยนะครับสำหรับผู้เทพอัมบิโดกับท่านไอนะครับ มอมกะนะครับมีอีกชื่อหนึ่งก็คือมอมกะถ้าใครเคยดู เรื่องนี้นะครับ โอเวอร์ลอดอืม สนใจก็สามร้อยนะ สำหรับ ไอ ดี รอง ก็ คงประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปตั้งทีมใหม่ดีกว่า ไม่ใช่ทีมใหม่ก็คือไปตั้งทีมแบบ ช่วยไม่รู้ว่าช่วยเพื่อนได้หรือเปล่านะแต่ว่า ก็ตั้งทีมไว้แบบ เอเมเลีย ก็อาจจะช่วยไม่ได้มากครับแต่ว่าก็ช่วยได้ด่านง่ายๆก็น่าจะช่วยได้อยู่แล้วก็ มิลิม แล้วก็โทไม่ใช่โทวานะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือไอ้ดาวิชีนะครับ สองตัวเนี่ยสามธาตุโอเค ประมาณนี้ครับสามธาตุ ก็ในส่วนคนอื่นไม่มีอะไรนะครับผมเปิดไม่ได้อะไรเลย แบบเคนเจีย เจียก็เคนเจีย ก็ไม่มีอะไร ก็คงไม่ได้เดือนนี้คงไม่ได้ครับแต่ว่าต้องทำใจต่อไปนะครับก็ต้องสู้ต่อไป สำหรับ ชาว LINE Rangers สายฟรีกึ่งเติมสายเติมกึ่งฟรีนะครับก็ พูดไป หาว่าคุยนะครับ เกียร์เจ็ดดาวนี้มีอยู่สี่ชิ้นหมดไป ห้าพัน นะครับก็ ประมาณนี้ครับไว้ลาไปก่อนนะ ไว้เจอในคลิป ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับก็ต้องแพ้ลาไปก่อนนะครับบาย